นะครับให้มา แถลงข่าวนะครับว่าความคืบหน้า วันนี้ ที่กระทรวงได้มีการ ประชุมนะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบเป็นประธานนะครับเพื่อที่จะ ติดตามความคืบหน้าในการผลักดันนโยบายปรับเพิ่มอัตราความเร็วสูงสุดของรถยนต์บนถนนทางหลวงให้สามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการจราจรในปัจจุบันนะครับโดยที่เน้นย้ำว่าจะต้องมีความสะดวกรวดเร็วและความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน สิ่งสำคัญท่านคงทราบนะครับว่ามีการ ประกาศกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวง ว่าด้วยการกำหนดอัตราความเร็วของยานพาหนะบนทางหลวงแผ่นดิน นะครับหรือทางหลวงชนบทที่กำหนด ในปี 2564 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 10 มีนาคมนะครับสาระสำคัญของในกฎกระทรวงเนี่ยผมอยากจะให้ใช้ ขออนุญาตใช้ วิดีโอ Presentation นะครับเพื่อที่จะนำเรียนให้ท่าน ทราบก่อนนะครับว่าสาระในส่วนของกฎกระทรวงนี้ว่าไว้อย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวในรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะนำเรียนเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าจากการประชุมวันนี้ นะครับขอใช้ วิดีโอ Presentation เลยครับ ในระหว่างที่รอวิดีโอ Presentation จะนำเรียน ท่านพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปทางพี่น้องประชาชนในกรอบ ในเรื่องของ concept ก่อนนะครับว่าในกฎกระทรวงที่ออกมาเนี่ยเป็นการกำหนดขยับ อัตราความเร็วสูงสุดนะครับเพื่อที่จะให้เปิดช่องให้กับการทำงานให้กับ วิศวกรนะครับของหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของทางหลวงไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท คือต้องเรียนทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเวลาที่เรา จะกำหนดว่าถนนแต่ละเส้นเนี่ยจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ วิศวกรผู้ออกแบบจะเป็นคนออกแบบไว้นะครับแล้วก็จะกำหนด ติดตั้งสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าอนุญาตให้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่มีอยู่สองจุดก็คือจุดหนึ่งก็คือกฎหมายกำหนดความเร็วสูงสุดไว้ เดิมทีเดียวเนี่ยในพรบกฎหมายกำหนดไว้และมีกฎกระทรวงรองรับเนี่ย จะให้วิ่งนอกเมืองเนี่ยได้ความเร็วไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ด้วยพัฒนาการของถนนที่ออกแบบไว้ก็ดี ใน สภาพต่างๆของถนนเนี่ยที่มีการพัฒนาทั้งอุปกรณ์ ความเร็วที่ลด พัฒนาขึ้นนะครับระบบเบรกอะไรทั้งหลายดีขึ้นเนี่ย ก็มีการ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขับรถได้ด้วยความมั่นใจมากขึ้น ก็มีการขับรถเกินอัตราความเร็วที่กฎหมายเดิมเคยกำหนดไว้ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีถนนหลายๆเส้นที่สามารถที่จะรองรับความเร็วได้สูงกว่านั้นจากที่วิศวกรกำหนด พี่น้องประชาชนก็ขับรถ หน้าที่ของพี่น้องประชาชนก็คือขับรถตามป้ายที่ กรมทางหลวงก็ดีกรมทางหลวงชนบทก็ดีจะกำหนดไว้เป็นป้ายวงกลม ขอบ พื้นขาวขอบแดงตัวหนังสือดำสิ่งต่างๆที่กำหนดไว้เวลาที่ขับรถเนี่ยขอให้ขับรถตามป้ายนั้น ก็จะทำเกิดความเข้าใจ ในการขับขี่ระหว่างกฎกระทรวงกับการขับขี่ของพี่น้องประชาชนการกำหนดว่าจะติดป้ายที่ไหนเมื่อไหร่ ทางกรมทางหลวงทางผอ.ทางหลวงจะเป็นคนประกาศติดตามมานะครับตอนนี้ขอ ให้พี่น้องสื่อมวลชนรับชมทาง วิดีโอ presentation ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันในเพิ่มเติมในรายละเอียด
ท้องถนนในประเทศไทยมีการพัฒนาขยายเพิ่มช่องจราจรและปรับปรุงคุณภาพถนนที่ดีมากขึ้นรวมถึงสมรรถนะของรถยนต์ที่สูงขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์จำนวนมากมักใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้การที่มีรถวิ่งเร็วและวิ่งช้าปะปนกันในช่องจราจรเดียวกันส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียตามมา ด้วยความห่วงใยความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงมีแนวคิดที่จะปรับกำหนดความเร็วสูงสุดให้สอดคล้องกับสภาพถนนในปัจจุบัน โดยพิจารณาออกกฎกระทรวงกำหนดความเร็วสูงสุดไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งบนถนนที่มีมาตรฐานสูงซึ่งมีขนาด 4 ช่องจราจรขึ้นไปโดยไม่มีจุดตัดเสมอระดับและมีการแบ่งทิศทางจราจรที่มีเกาะกลางแบบมีกำแพงกั้นทั้งนี้จะกำหนดความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำหนดความเร็วขั้นต่ำสำหรับช่องจราจรขวาสุดไว้ไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกันในช่องทางที่รถวิ่งด้วยความเร็วสูง สำหรับรถยนต์ประเภทอื่น ได้กำหนดความเร็วสูงสุดดังต่อไปนี้ รถบรรทุกที่มีน้ำหนักตัวรถเกิน 2,200 กิโลกรัม บรรทุกคนโดยสารเกิน 15 คน ใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถในขณะลากจูงรถอื่น รถ4ล้อเล็ก หรือรถยนต์3ล้อ ใช้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์กำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ 35 กิโลวัตต์ หรือกระบอกลูกสูบรวม 400 ซีซีขึ้นไป ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียนใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโดยสารเกิน 7 คน แต่ไม่เกิน 15 คน ใช้ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางกระทรวงคมนาคมกำลังจะประกาศใช้กฎกระทรวงใหม่ในเร็วๆนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ กระทรวงคมนาคมได้สั่งให้มีการดำเนินการ 3 อย่าง เพื่อสื่อสารให้ประชาชน ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามกฎหมายใหม่ได้ถูกต้อง โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการประกาศและประชาสัมพันธ์เส้นทางและช่วงถนนที่อนุญาตให้ใช้ความเร็วได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำการติดตั้งอุปกรณ์และเครื่องหมายจราจรเพื่อให้ประชาชนรับรู้ ได้แก่ 1. ติดตั้งลูกระนาดหรือ rumble strip ก่อนเข้าพื้นที่และออกจากพื้นที่ประกาศ 2. ติดตั้งป้ายควบคุมความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ติดตั้งป้าย VMS เพื่อแจ้งความเร็วที่อนุญาตตามกฎกระทรวงใหม่ ดังนั้นกระทรวงคมนาคมจึงขอนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อโปรดทราบความก้าวหน้าในการออกกฎกระทรวงที่กำหนดเพิ่มอัตราความเร็วสูงสุดของรถยนต์บนทางหลวงเป็นอัตราความเร็วสูงสุดไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยในทุกการเดินทาง กระทรวงคมนาคมพร้อมอยู่เคียงข้างประชาชน
ครับจากวิดีโอจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีการ ที่เราพูดกัน 120 120 เนี่ยเป็นเรื่องของ maximum speed ตามกฎกระทรวงที่ประกาศออกมาสำหรับรถประเภทที่ไม่ได้เข้าข่าย 6 ประเภทที่ลงรายละเอียดเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกิน 2,200 กิโลกรัมเนี่ย หรือมีรถบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนเกิน 15 คนเนี่ย อันนี้เราก็ต้องให้ความปลอดภัยเป็นพิเศษก็คือความเร็วเนี่ยไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่ระบุไว้ในกฎกระทรวงแล้วก็ในวิดีโอ presentation เมื่อกี้นี้นะครับนั่นคือตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 รถพวกรถลากจูงรถ4ล้อเล็กรถ3ล้อให้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ให้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นแต่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ 35 กิโลวัตต์ขึ้นไป หรือขนาดความจุกระบอกสูบรวมตั้งแต่ 400 ซีซีขึ้นไปเนี่ยให้ความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นรถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนเนี่ยต้องให้ความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราให้ความเร็วสูงสุดได้ไม่เกินแค่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกโดยสารที่มีคนนั่งเกิน 7 คน แต่ไม่เกิน 15 คนให้ความเร็วได้ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถแทรกเตอร์ รถบดถนน รถงานเกษตร ให้ความเร็วได้ไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกเหนือจาก 6 ประเภทนี้ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงว่าความเร็วสูงสุด ผมย้ำตรงนี้นะครับว่าความเร็วสูงสุดไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ได้ระบุต่อมาในกฎกระทรวงด้วยว่าที่จะให้เป็นลักษณะนี้ได้เนี่ยจะต้องเข้าข่าย criteria ที่ระบุก็คืออย่างน้อย 4 ช่องจราจรขึ้นไป และมีคอนกรีต barrier คือกำแพงเป็นคอนกรีตกว่าแยกกันระหว่าง 2 ทิศทางนะครับ ไม่มีจุดกลับรถเสมอระดับนะครับ ที่จะเข้าข่ายตามนี้ถึงจะอนุญาตให้วิศวกรหรือผู้อำนวยการทางหลวง สามารถกำหนดที่จะให้ถนนที่เข้าข่าย criteria นี้ขึ้นไปได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าประกาศกฎกระทรวงออกมาแล้วจะไปใช้ที่ไหนให้วิ่งที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น step วันนี้ที่มีการประชุมโดยที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั่งเป็นประธานเนี่ยถึงมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมทางหลวงกรมชนบทมาซักซ้อมความพร้อมนะครับ เพราะว่าจาก step ที่กฎกระทรวงออกเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเรื่อง maximum speed หรือความเร็วสูงสุดแล้ว คราวนี้ก็ต้องมาจะดำเนินการขั้นต่อไปทางท่านอธิบดีทางหลวง หรืออธิบดีกรมทางหลวงชนบท ซึ่งมีบทบาทเป็นผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยจะต้องมาทยอยออกประกาศ ว่าจะสามารถให้ไปใช้ที่ใดได้บ้างตามเกณฑ์นะครับที่ระบุไว้ในกฎกระทรวง ซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งสองหน่วยงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ทีมวิศวกรนะครับของกรมทางหลวงก็ดีกรมทางหลวงชนบทเนี่ยมาเพราะท่านรัฐมนตรีให้ความเน้นย้ำว่าเน้นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นทีมวิศวกรของทางหลวงทางหลวงชนบทก็ต้องมาดูนอกจากเข้าข่ายตามเกณฑ์แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะปรับปรุงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในบริเวณที่จะอนุญาตให้วิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ยกตัวอย่างก็คือจำเป็นที่จะต้องให้ ติดตั้ง Rumble Strip เพื่อเตือนเพราะเราไม่ได้ให้วิ่งตลอดที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ นะครับ Rumble Strip ที่จะต้องไปติดตั้ง จะต้องไปติดตั้งป้าย variable message นะครับเพื่อที่จะบอก ป้าย VMS ที่จะบอกได้ว่า เพราะเมื่อสักครู่จะเห็นว่าในกฎกระทรวงเนี่ยระบุไว้ว่า สำหรับ 120 เนี่ยให้วิ่งเลนขวา เพราะฉะนั้นเลนที่เลนขวาสุดเนี่ย 120 ก็ maximum speed แล้วยังมี minimum speed ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดการชนท้ายกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการกำหนดไว้ชัดเจนด้วยป้าย VMS นะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งป้าย VMS ก็มีความจำเป็น พี่น้องประชาชนถามว่าพี่น้องประชาชนจะขับรถได้ด้วยความปลอดภัยอย่างไร รายละเอียดที่เมื่อกี้คุยกันมาเนี่ยเป็นเรื่องของหน่วยงานวิศวกรเป็นคนกำกับว่าตรงไหนจะให้วิ่งเท่าไหร่ แต่พี่น้องประชาชนมีหลักข้อเดียวเลย ขับรถตาม ป้ายควบคุมความเร็วที่กำหนดระบุอยู่บนจะป้าย VMS ก็ดีหรือจะเป็นป้ายข้างทางที่จะเห็นเป็นวงกลมนะครับที่เห็นในภาพวิดีโอเนี่ย วงกลม พื้นขาวขอบแดงตัวหนังสือดำระบุไว้ว่าความเร็วเท่าไหร่พี่น้องประชาชนก็ขับรถตามนั้น แล้วท่านจะได้รับความปลอดภัยในการขับขี่นะครับแล้วก็จะถูกต้องตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ ขับโดยที่ดูป้ายควบคุมนะครับตามที่กรมทางหลวงก็ดีกรมทางหลวงชนบทก็ดีจะเป็นคนกำหนดนะครับวิศวกรกำหนดไว้เพราะเขาออกแบบมาตามนั้น เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ขับตามนั้น บนถนนเส้นเดียวกันอาจจะมีป้ายกำหนดแต่ละช่วงที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับที่วิศวกร กำกับและกำหนดไว้ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปทาง พี่น้องประชาชนก็คือ วันนี้นะครับได้มีการ กำหนดเมื่อสักครู่ที่บอกว่าทางอธิบดีกรมทางหลวงจะออกประกาศนะครับก็ จะเป็นเส้นแรกที่จะ kick off เนี่ย ก็จะเป็นถนนสายเอเชียหมายเลข32จากกม. 4 บวก 100 ถึง 50 กม.ที่ 50 บวก 00 นะครับ โดยที่ ในที่ประชุมได้มีการกำหนด kick off ว่าจะเป็นวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับจะเป็นเส้นแรกนะครับที่จะ kick off จากประกาศของ กฎกระทรวงแล้วก็ประกาศของผอ.ทางหลวงคืออธิบดีกรมทางหลวงซึ่งจะออกตามมานะครับก็ ที่ประชุมท่านรัฐมนตรีก็ได้ มอบนโยบายให้กับทางอธิบดีกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทไปดูว่า เส้นอื่นๆต่อไป ในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย จะมีเส้นไหน ที่ทีมวิศวกรของกรมทางหลวงก็ดีกรมทางหลวงชนบทไปดู แล้วเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์ที่ระบุไว้ในกฎกระทรวง ก็ให้เตรียมมาเป็นแผนแล้วก็มานำเรียน ท่านรัฐมนตรีก่อนที่จะถึงวันที่1ที่จะ kick off ท่านก็จะสามารถให้รายละเอียดกับ พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้ว่าจังหวัดต่างๆจะมีเส้นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะต้องมีความพร้อมก่อน ที่เมื่อสักครู่นำเรียนว่าต้องติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็จะต้องใช้ ระยะเวลาที่ไม่เท่ากันก็จะดำเนินการอย่างเงี้ยไปตามแผนที่กรมทางหลวงก็ดีกรมทางชนบทก็ดีกำหนดไว้นะครับก็คงจะเป็นวันที่1คงจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในรายละเอียดกับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้นะครับ
เส้นทางที่เพิ่มเติมนี่มีไหมคะ ตอนนี้ณเวลาเนี้ยค่ะว่าทวจะมีเส้นไหนบ้างทชเส้นไหนบ้างสรุปเบื้องต้นนะคะ
ที่กรมทางหลวง กับกรมทางหลวงชนบทนำมาเนี่ย ยังเป็นส่วนที่ ไม่กี่เส้นนะครับแต่ว่าท่านรัฐมนตรีให้นโยบายกลับไปเนี่ยให้ไปดูในรายละเอียดให้ครบทั้งทั่วประเทศนะครับก็จะ รอวันที่1นะครับท่านคงจะประกาศในกรอบแรก วันนี้ขอให้รับทราบว่าจะเป็นสาย32ก่อน นะจากกม4บวก100ถึง50บวก00นะครับ
ถึงตรงไหนบ้างเอา
เห็นไหมมีคำถามอะไรไหมครับ
สรุปวันนี้มีการเสนอเข้ามาถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยว่าเสนอว่ามันสามารถเข้าข่ายที่มี4เลนไม่มีจุดกลับรถอะไรทั้งหมดมีประมาณกี่เส้นทางที่ทลทชบอกว่าน่าจะสามารถทำได้ครับคือยังไม่เอาว่ามันทำได้แล้วแต่ว่า
ทล ทชบอกว่าได้ list มาจากทั้งเขตทั้งแขวงเนี่ยเยอะ แต่ต้องใช้วิศวกรในการสกรีนก่อนที่จะมานำเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยที่ประชุมวันนี้ก็เลยบอกให้ไปทำการบ้านให้ชัดเจน
หมายถึงเส้นทางให้มานี่มันน้อยไปต้องเพิ่มเพื่อครอบคลุมหรือว่ายังไง
นะครับ ไม่ได้เขาคัดมาเนี่ยมันยังเป็นแค่ส่วนน้อยจากที่เขามี list อยู่ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นก็บอกท่านรัฐมนตรีก็เลยให้นโยบายบอกไปดูรายละเอียดให้ดีและตรวจสอบให้ดีใช้ทีมวิศวกรในการจะสำรวจให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำมา สื่อสารกับพี่น้อง
ที่คัดมานี่เกินสัก10
ประชาชน
ถึง 15เส้นทางนี่เกินถึงไหมฮะ
มันเกินอยู่แล้ว
หรือว่าเกิน
ยกตัวอย่างหน่อยไหมคะมียกตัวอย่างไหม
เกินแน่นอน นะ อย่างที่เรียน หลายๆส่วนที่ให้มาเนี่ยคงจะต้องกลับไปดูรายละเอียดให้ครบแล้วเดี๋ยวคงจะต้องมีการประชุมจากวันนี้ถึงก่อนที่วันที่ 1ก่อนนะครับเดี๋ยวคงให้รายละเอียดในวันนั้น
อ่ะ งั้นที่บอกว่าต้องมีการปรับปรุงเส้นทางเนี่ยตรงเนี้ยทางหลวงเขามีพูดไหมคะว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการปรับปรุง
นั่นอยู่ในกรอบเหมือนกันที่จะให้ไปเพราะว่าอาจจะต้องมีงบประมาณบางส่วนถ้าต้องเร่งรัดอาจจะต้องท่านรัฐมนตรีให้ไปดูมาบูรณาการกับงบในเรื่องของการ
กว่าแต่ว่า10 ถึง 15 นี่ก็เกินนั้นใช่ไหม
ลดอุบัติเหตุก็คือกองทุนกบทนะครับว่ามาดูซิว่า
กบท
ถ้าจำเป็นที่ต้องมาดูแลเพราะเรื่องนี้โดยตรงนะครับเกี่ยวกับการลดปัญหา อุบัติเหตุบนถนนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตามหลักการแล้วเนี่ยสามารถเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ได้ท่านรัฐมนตรียังให้ กรอบไปอีกส่วนหนึ่งให้ไปดูซิว่ามันมีกองทุนอะไรระหว่างประเทศบ้างไหม ที่จะช่วยลดปัญหา อุบัติเหตุเพราะอันนี้ต้องถือว่าเป็นปัญหา ที่ ประเทศไทยจำเป็นที่ต้องรีบในการที่ดำเนินการแก้ปัญหา สถิติอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยบนการสัญจรของพี่น้องประชาชนบนถนน ลงนะครับ
มีคุยในที่ประชุมวันนี้มีคุยกับตำรวจบ้างไหมคะ
ในส่วนของตำรวจก็เข้าร่วมประชุมนะครับแต่ว่าในส่วนของตำรวจเนี่ยก็คงจะต้องไปดูในกรอบของ รับข้อมูลว่าในส่วนของกฎกระทรวงและกรมทางหลวงเพราะอย่างที่นำเรียนเนี่ยมันต้องประกาศของกฎกระทรวงประกาศของผอ.ทางหลวงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้บังคับใช้กฎหมายก็จะเป็นทาง ตำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นการประชุมก็คือเพื่อที่จะบูรณาการความเข้าใจ ให้ทุก ส่วนที่ต้องปฏิบัติให้เข้าใจตรงกันก่อนที่จะไป ประกาศใช้ กับพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วคนที่ขับรถในเลนขวาเนี่ยถ้าเกิดสมมติขับช้ามากอย่างเงี้ยค่ะมีพูดถึงบทลงโทษไหมคะว่าจะทำอะไรบ้างอะค่ะ
กฎหมายมีอยู่เดิมอยู่แล้ว กฎหมายตรงนั้นไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายเดิมมีอยู่แล้วนะครับถ้าท่านจะ เคยขับรถชิดเลนขวาไหมเคยโดนจับไหม
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
ใบสั่งมีนะครับถ้าท่านขับเพราะเลนขวามีไว้สำหรับแซงไปดูในพรบจราจร
แซงยาวเลยอะ
เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ อันนั้นกฎหมายตัวนั้นยังเหมือนเดิมพรบยังเหมือนเดิม ก็จะมีการเพิ่มในกรอบของกฎกระทรวงอย่างที่นำเรียนก็คือว่าเพิ่มความเร็วสูงสุด ขึ้นมาเพื่อให้วิศวกรสามารถปรับได้ตามกรอบที่กฎกระทรวงอนุญาต
เรามีเป้าหมายไหมครับว่าภายในปีนี้เราจะนำร่องให้ได้ทั้งหมดกี่สายกี่สายถนนกี่สายกี่เส้น
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าในกรอบ
ระยะทาง
ชุดแรกที่ให้ได้ตามไครทีเรียเนี้ยตามเกณฑ์ ที่กฎกระทรวงระบุเนี่ยขอให้เสร็จภายในปีนี้
ชุดแรกนี่คือกี่
ก็เดี๋ยวคงจะได้ข้อมูลกลับมาจากทาง
สักกี่กิโลกี่เส้นฮะ สักกี่กิโลกี่เส้นทาง
มันน่าจะ
จะได้ข้อมูลกลับมาจากกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเพื่อจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนในวันที่
วันที่หนึ่ง
อ๋อถึง
ผมคิดว่า
1 ในวันที่ 1 วันที่จะออกคิกออฟสายแรกเนี่ยท่านคงแถลงข่าวอีกรอบนึง
วันที่ kick off เลย
เป็นไปได้ไหมว่าสัก10เส้นนี้พอจะเป็นไปได้ในปีนี้
มีเป้า
เกินอยู่แล้วครับ
เกินปีนี้
เห็นตามข่าวมี
เกินอยู่แล้วครับ
ครับเกิน10เส้นแน่นอนนะ
10เส้น
เกินอยู่แล้วครับ
มี แล้วเขาเรียกอะไรมีเป้าไหมว่าแต่ละภาคมันควรต้องมีกี่เส้นกี่กิโล
เป็นไปตามเกณฑ์ ที่นำเรียนเนี่ยทุกอย่างจำเป็นก่อนที่จะทำเนี่ยคงจะต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่ระบุอยู่ในกฎกระทรวง
ถ้าสมมติปีนี้บอกว่าเราจะได้เกินสัก10เส้นระยะทางรวมก็อาจจะถึง100กว่าถึง200กิโลเมตรได้นะครับ
เกินอยู่แล้วครับ ในปีนี้เกินอยู่แล้ว
หมายถึงว่าใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงที่จะประกาศนะครับแต่ว่ารายละเอียดความชัดเจนเส้นไหนบ้างตอนนี้ชัดเจนที่สุดคือเส้น 32 46 กิโลเมตรอันนี้ชัดเจนแน่ๆนะครับหลังจากนั้นวันที่
ครับ
kick off วันนั้นเนี่ยคงจะมีรายละเอียดให้เลยว่าในปีนี้จะมีอีกกี่เส้นทางจังหวัดไหนบ้างรวมทั้งหมดกี่กิโลเมตรใช้งบประมาณในการอัปเกรด เรื่องของป้ายเรื่องของ VMS อะไรเนี่ยเท่าไหร่
วัน kick off นี่เราต้องมีรถไป test ไหมหรือว่าใช้รถบนถนน
ไม่ต้อง test ไม่ต้อง test เพราะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเตรียมการมานานแล้วนะกรมทางหลวงเตรียมการมาแล้วก็แค่ไปติดตั้ง rubber strip เพิ่มเติมติดป้ายให้ชัดเจน
ทางหลวงมีเสนอไหมครับว่าไอ้สาย32อาจจะขยายได้อีก มีไหมฮะ
คงมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าคงจะทีละขั้นแล้วก็ต้องเอาข้อมูลจากท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะครับกับท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเอากลับมาให้ชัดแล้วก็พิจารณากันในกรรมการก่อนที่จะ นำเรียนพี่น้อง
เบื้องต้นในสาย32นี่จะมีสักกี่ช่วงน่าจะมีสักกี่ช่วงที่แบบได้เกิน100ได้ถึง120อะครับ
ประชาชน รอวันที่1แล้
สักสามช่วง
ไม่
วจะให้รายละเอียดทั้งหมด
พูดนิดนึงก็ได้เพราะว่า
ก็ยังไม่อันนี้นำเรียนจากผลการประชุมวันนี้ นะครับ เราเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงวันที่1แล้ววันนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหลายจะชัดเจนว่าเส้นไหนบ้างอะไรวันนี้ความชัดเจนคือเส้นสาย32นะครับที่จะเริ่มใช้วันที่1
บอกได้ไหมคะว่า
เมษายน โอเคนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี
แล้ว
ครับ
ครับ
เราแถลงทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ